เสียงอะไร เดี๋ยว <laughs> ไม่มีอะไรข้างหลังใช่ไหม <laughs> เสียงอะไรติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กอยู่เมื่อกี้ <laughs> เออ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ดูบรรยากาศก่อน ไม่ได้ไปตรงสะพานที่เป็นแม่น้ำนะคะ เพราะว่าตรงนั้นคนเยอะ อันนี้หลบคน หลบคน หลบคนมาอยู่นี่ <laughs> คนเยอะมาก วันนี้วันหยุดไงวันอาทิตย์คนมาพักผ่อนเยอะ ก็เลยแบบ หาสถานที่แบบอันนั้นนิดนึง หาสถานที่แบบปลอดผู้คนนิดนึง <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ <laughs> ยังน้ำยังไม่ขึ้นค่ะ น้ำประมาณเที่ยงหรือบ่ายสองนี่น้ำจะเริ่มขึ้น รอดูดิว่าน้ำจะขึ้นไหม <laughs> ประมาณเที่ยงค่ะ ประมาณเที่ยงน้ำขึ้น ตอนนี้มันจะ11 โมง ดูบรรยากาศไว้ก่อนนะ ดูข้างหลัง <laughs> อันนี้จะเป็นบ้านพัก บ้านพักตากอากาศ สัญญาณโอเคอยู่ใช่ไหมคะ ขออีกวันออกข้างนอก <laughs> นัดไว้4 ทุ่มทำไมมาตอนนี้ <laughs> 4 ทุ่มที่ไหนปกติหนูไลฟ์1 ทุ่ม ปกติหนูไลฟ์1 ทุ่มไม่ใช่4 ทุ่ม หอยอะไรครับ หอยขมค่ะพี่ ไปปล่อยหอยขม ไม่มีอะไรนะเนี่ย มีแต่ ป่าชายเลน <laughs> รอน้ำขึ้น จะดูน้ำขึ้นกันไหม ต้องรอนะ <laughs> จะอยู่ถึงหรือเปล่าไม่รู้ 4 ทุ่มที่สันเขื่อนไง โอ้ยหนอ เอาดูก่อนข้างหลัง <laughs> ร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ ร้อนนิดหน่อย แมงตอม ไปทำบุญค่ะ พี่ไปปล่อยหอยขมมา2 กิโล ชีวิตจะได้ราบรื่นไม่ขื่นขมไง <laughs> ใช่ไหม <laughs> ชีวิตจะได้ราบรื่น <laughs> โอ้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  เพราะว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวงานเต็มทั้งทำคลิปด้วยแล้วเรียนด้วย ยันนี้ยังไม่ได้สักคลิปเลย รอตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมารับ <laughs> ได้ค่ะได้ มาเร็วๆนะ <laughs> อยู่สันเขื่อนนะ <laughs> แดดร้อนนิดหน่อย <laughs> ไม่ใช่ร้อนหรอกข้างในเปียกหมดแล้วเนี่ย ดูดิ <laughs> กลัวดำ พี่ว่าจะปล่อยเมียเข้าป่าอยู่ กล้าไหมล่ะ กล้าก็ปล่อยเลยค่ะพี่ เอาเลย <laughs> ถามเขาดูก่อนนะ <laughs> ใครกันแน่จะโดนปล่อย <laughs> ฮะ ใครกันแน่จะโดนปล่อยเอาดีๆ <laughs> ไม่ใช่พี่นะจะโดนปล่อย <laughs> มาปล่อยป่าชายเลนเนี่ย ปล่อยลงทะเล น้ำยังไม่ขึ้นรอน้ำขึ้นก่อน ข้างหน้าเขามีจัดงานอะไรก็ไม่รู้งานกระทิงแดงโชคดีอะไรไม่รู้เดี๋ยว รถ แดดร้อนเอาจริงว่าแดดร้อนร้อนมาก แดดร้อน โอ้ยเดี๋ยวนะ โทรศัพท์มันขึ้นเครื่องหมายตกใจงงเลยอะไม่ได้ดูโทรศัพท์ก่อนขึ้นไลฟ์ หาสถานที่วิ่งแบบ ตะเวนหาที่ไลฟ์สดอยู่หาไม่ได้เพราะว่าแดดมันร้อนไง ตอนนี้มัน ตอนกลางวันอะแดดจะร้อน เข้าใจไปแล้ว20ใจ <laughs> ขอ 20K ได้ไหมอะ <laughs> 20ใจเอง ขอ 20K ไปเลย <laughs> เดี๋ยว มีรถมอไซค์วิ่งผ่านเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ก็ตอนนี้อยู่ในร่มนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในร่มนะคะ จริงๆ ตอนนี้นั่งอยู่ในร่ม <laughs> เนี่ย มีร่มไม้พออันนั้นบ้างเนี่ย อยู่ในร่มเนี่ย จริง <laughs> สวัสดีค่ะพี่จอยสวัสดีค่ะ พามาเที่ยวนอกสถานที่อีกวันหนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะพี่เอก เอ้ยวันนี้ว่างมาหาน้องได้เนาะ <laughs> แซวซะหน่อยละ พามาเที่ยวนอกสถานที่อีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ไง แดดร้อนหาร่ม ได้ร่มไม้พอได้อยู่ <laughs> นั่งอยู่บน อันนี้นั่งอยู่บนสันเขื่อนนะเนี่ย เขื่อนกั้นน้ำ มันเป็นเขื่อนกั้นน้ำ เนี่ย <laughs> เห็นไหม <laughs> ร้อนพอสมควร พี่ไปทันไหมครับตอนนี้มาสิคะรออยู่ อันนี้ก็ป่าชายเลน น้ำยังไม่ขึ้น เนี่ยป่าชายเลน มาสิเร็วๆรออยู่สมุทรปราการนะสถานตากอากาศบางปูมาเร็วๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักเวลาที่เขามาพัก ลงไปเล่นน้ำได้ไหม <laughs> เล่นได้ค่ะ แต่ว่าน้ำไม่สะอาดนะ น้ำป่าชายเลนอ่ะ น้ำโคลนสกปรกอ่ะ น้ำโคลนสกปรกอ่ะ ไม่ใช่แบบสะอาดนะ <laughs> สมุทรปราการมันเป็นแบบปากอ่าวอ่ะ มันเป็นปากอ่าว เขาเรียกว่าอะไรนะ ว่ายอยู่สันเขื่อน <laughs> ใช่ค่ะพี่นั่งอยู่บนสันเขื่อนเลยค่ะ บอกตามตรงเนี่ย นั่งอยู่บนสันเขื่อนเลย มันหาที่ร่มไม่ได้เพราะมันร้อน ตรงสะพานตรงที่มีนกเยอะๆ นกนางนวลเยอะๆ คนเยอะมากไง หนูก็เลยไม่เดินไปโน่น เดินมาใช่ไหมครับ <laughs> ขับรถมาพี่ขับรถมา เนี่ย จอดอยู่เนี่ย จอดอยู่เนี่ย เออ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็นี่แหละ มาอีกรอบ เดี๋ยวสักครู่นะ แมลงเยอะมาก แมงอะไรอ่ะ แมงหมี่เล็กๆอ่ะ พี่เอกหยุดเหรอคะวันนี้หยุดเหรอ สวัสดีค่ะพี่บ่าวเชษฐ์ยินดีต้อนรับนะคะ หยุดใช่ไหมวันนี้หยุดใช่ไหม อ๋อในไลฟ์ครูเออ อยู่ในครับบรรยากาศดีจัง อยู่แต่อากาศบางปูค่ะพี่ อยู่สถานตากอากาศบางปู แมงหวี่เยอะนิดนึง <laughs> ชอบตอมคนสวย <laughs> นั่งอยู่คนเดียวตอนนี้ไม่มีใครมานั่งเป็นเพื่อนนะ มีแต่รถวิ่งผ่าน นั่งอยู่บนสันเขื่อน <laughs> นั่งอยู่บนเขื่อนกั้นน้ำเนี่ย อันเป็นเขื่อนกั้นน้ำ น้ำยังไม่ขึ้นไง น้ำยังไม่ขึ้น พาออกนอกอีกวัน วันนี้วันหยุด คิดฮอดต้องมา ขอบคุณครับ คิดถึงเหมือนกันครับอนันต์ ไม่ได้ค่อยเข้าไปหาอนันต์เลย บางปูสวยมาก เพราะมีเธออยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> โอ้ยตายแล้ว โอ้ยน้องก็กลัวแต่พี่นั่นแหละจะทิ้งน้องไปเอาจริงๆ ไม่มาหากันบ้างเลยหลายวันแล้วเนี่ย ยังคิดอยู่ว่าไปหลงคารมสาวคนไหนหรือเปล่า เดี๋ยวให้ลูกชายพี่ไปอยู่เป็นเพื่อนนะ <laughs> ผมรออยู่เด้อ <laughs> ไลฟ์กี่โมงอะครับ อันนั้นไลฟ์กี่โมง คิดถึงเหมือนกัน แวบมา <laughs> แวบแวบมาใช่ไหม สวัสดีค่ะพี่บุญเหลือยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะพี่อะไรเอ่ย โอ้โห อ่านไม่ออก <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะ ขออภัยนะ ถ้าหากว่าไม่พิมพ์ชื่อขึ้นมานี่ หนูไม่เห็นนะว่าใครกระโดดเข้ามาในห้องหนูบ้างเอาจริงๆ พี่บุญเหลือขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตกลง อากาศก็ร้อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมข้อความมันไม่ขึ้น หน้าผากสวยจัง พี่คะ อย่างอื่นก็สวยอยู่นะคะ ตอนนี้มัน 11:30 สวัสดีค่ะ คุณติ้วตีชดาพารวยยินดีต้อนรับนะคะ ก็วันนี้พามาเที่ยวไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรมาฝากหรอก แต่ว่าแนวช่องน่ะจะเอาเรื่องความรักโดนๆมาลง <laughs> จะเอาเรื่องความรักโดนๆมาลง ใครอยากดูด ใครอยาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ดึงดูดความรักบ้าง มีใครยังโสดบ้างไหมในห้องเนี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะพี่โค้ดแว่น เดี๋ยวนะ <laughs> คนละฝั่งสมุทรปราการแม่น้ำกั้น <laughs> ปกติไลฟ์เขาให้เวลาเท่าไหร่คะ1 ชั่วโมง 20 นาทีใช่ไหม ตอนนี้1 ชั่วโมง 3 นาที ก็เที่ยงนิดๆ เป็นทหารหรือเปล่าคะหรือเป็นอะไร เห็นโค้ชบอก <laughs> ก็เมื่อเช้าไปปล่อยหอยขมมาแล้วก็เลย เดี๋ยวนะรถวิ่งผ่านมั้ง สวัสดีค่ะพี่นิก พี่นิกหรือเปล่าพี่นิเล็ก <laughs> อ้าวคุณวันนี้ไลฟ์บ่ายโมงเหรอคะเอ้าเดี๋ยวนะอ๋อ ควรไลฟ์ให้ได้1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงเหรอสวัสดีค่ะพี่นิเล็กได้ค่ะถ้างั้น ตอนนี้มัน1 ชั่วโมง 3 นาที ก็เที่ยงนิดๆน่าจะได้อยู่ค่ะถ้างั้น เที่ยงนิดๆ <laughs> <chuckles> เดี๋ยวรถวิ่งผ่านเยอะ ใช่ๆอ๋อเป็นทหารใช่ไหมคะ เออ นนนี่เปลี่ยนเวลาไลฟ์ โอ้เป็นตี 5ถึง7:19อ๋อคุณนนนี่ไลฟ์ตี 5:19 นาทีถึง 7:19 นาทีโอ้โฮตื่นแต่เช้ามากเลยอะ มีกำหนดไหมว่าไลฟ์กี่ชั่วโมง เนี่ยค่ะเนี่ยพี่เขาบอกอยู่ว่า1 ชั่วโมงครึ่งขั้นต่ำ ขั้นต่ำคือ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง แต่ก่อน45 นาทีได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว <chuckles> ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยงนิดๆได้อยู่นับชั่วโมงเอานับชั่วโมงแล้วก็ได้อยู่ พี่ว่าจะไลฟ์30 นาทีถึง1 ชั่วโมง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไงอยู่แต่ในห้องอะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จันทร์ถึงเสาร์อะทำงานจันทร์ถึงเสาร์ก็จะไลฟ์ในห้องละจันทร์ถึงเสาร์อะ เสียงรถเดี๋ยวนะคะ รถ <chuckles> เสียงรถวิ่งผ่าน มันก็นั่นแหละติดกับถนน คุณมูแจ้งข้อมูลมาสักพักแล้วค่ะ อ้าวเหรอคะตายแล้วทำไมหนูตกข่าววะเนี่ย <chuckles> ใช่ๆเอาเวลาไลฟ์ของตัวเองแต่ว่าการไลฟ์อะค่ะพี่ชั่วโมงที่แบบเก็บชั่วโมงอะ เดี๋ยวนะคะรถวิ่งผ่าน ขั้นต่ำคือ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูตามไปค่ะพี่เดี๋ยวหนูเจ็บให้มันได้ถึงชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวหนูเข้าไป <chuckles> เดี๋ยวหนูตามเข้าไปค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะคุณนนนี่แสดงว่าปุ๊กกี้ไม่ได้เข้าฟังประชุม ไม่ค่อยได้ฟังค่ะพี่แอนเพราะว่า ติดงานไง ก็เนี่ยเดี๋ยวสักพักจะตามเข้าไปเดี๋ยวเจ็บให้มันได้ชั่วโมงครึ่ง วันไหนอะที่เขาประชุมกัน45 นาทีหรือเปล่าคะ ขั้นต่ำ45 นาทีแต่ถ้าหากว่าอยู่ในบ้านมิตรภาพ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง ใช่ไหมพี่แอน ทำไมเก็บนานจัง <laughs> คำถามนี้พี่แอนตอบให้หน่อยสิทำไมเก็บนานจัง <chuckles> เก็บสะสมชั่วโมงบินนะคะเก็บสะสมชั่วโมง อืม ก็เดี๋ยว ฮะเกิน 1.45 อย่างที่โค้ชแอนบอกปลอดภัยที่สุด อ้าว <laughs> เพิ่มมาอีก 1.45 เหรอคะ <chuckles> แชร์ประสบการณ์ <chuckles> อ๋อ ใช่ๆถ้าอยู่ในบ้านมิตรภาพต้องทำตามกฎเขา ก็วันนี้เขาน่าจะประชุมยาวอยู่นะ เดี๋ยวเข้าไปได้ ขอบคุณนะคะ ครูนนนี่ <chuckles> เดี๋ยวนะคุณพี่รัฐได้เข้าบ้านมิตรภาพหรือยังเอ่ย บ้านมิตรภาพเข้าไปเรียนใช่ไหม เรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์สดค่ะพี่นิเล็ก เดี๋ยวหนูส่งข่าวนะคะพี่ ถามอะไรนะอยู่บนรถเมล์ เอาพี่แอนไปไหน <chuckles> พี่แอนไปไหนเอ่ย คือพี่เขาถามว่าทำไมต้องเก็บชั่วโมงเยอะจัง ทำไมต้องไลฟ์นานจัง คือไม่ใช่แค่45 นาทีน่ะ อย่างเราเข้าไปในบ้านมิตรภาพเกี่ยวกับการ พี่ไลฟ์สบายสบายจ้ะ <chuckles> อ๋อหาหมอเหรอพี่แอน เป็นไรยังไม่หายเหรอ เกี่ยวกับหน้าหรือเปล่าเอ่ย นั่นนะเด้อ หันก่อน รถวิ่งผ่านอีกแล้ว พี่แอนไปรักษาหน้าหรือเปล่าหรือเป็นอะไรอีก จำได้ว่านั่นแหละพี่แอนแพ้อะไรอ่ะ แพ้ครีมหรือแพ้อะไรสักอย่าง สวัสดีค่ะพี่โค้ดพี่ลีนสวัสดีค่ะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น2 ชั่วโมงดีสุด <chuckles> เอาเข้าไปสิ <chuckles> ใช่ ว้าว ว้าวอะไรคะพี่ลีนสวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันหยุดอีกวันไงหนูก็เลยออกนอกสถานที่ <chuckles> หนูก็แพ้ค่ะพี่เนี่ย สิวเต็มนะที่จริงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่กลัวแดดเหรอครับ กลัวดำค่ะพี่เอาจริงๆกลัวดำนะ ปกป้องตัวเองมาเป็นเดือนเป็นปีอะออกแดดแค่วันเดียวนี้แบบว่าดำเลยนะบอกให้ เห็นไหมเนี่ยใส่เสื้อคลุมมาซะหนาเลยอะ <chuckles> กำลังจะขึ้นไลฟ์โอ้พี่ <chuckles> ขอบคุณนะคะพี่ลินเออลืมไปว่าพี่ลินไลฟ์เที่ยงนี่นะ อืม อ๋อ เออใช่เขาเปิดค่าการมองเห็น แต่ว่าต้องไม่มีคดีนะ อันนี้มีคดีเรื่องคลิปอยู่ไง ลอกแสบไปทั่วหน้าเลย แล้วตอนนี้พี่แอนถ่ายไม่ใช่ พี่แอนทาครีมอะไรได้ไหมอ่ะ ตอนนี้พี่แอนทาครีมอะไรได้ไหมคะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โดนมีคดีเรื่องคลิปอยู่ค่ะ เรื่องติดแฮชแท็กชื่อตัวเองผิด ลบไป4แล้ว <laughs> ต้องไม่มีคดีความนะ เขาเปิดค่าการมองเห็นให้เยอะ ขอบคุณค่ะพี่ติง <laughs> ใช้ครีมได้แต่ต้องระวัง ผิดกฎชุมชนก็หาคลิปตัวเองนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ชื่อแฮชแท็กตัวเองนี่แหละ ผิดกฎชุมชน ใส่แฮชแท็กชื่อผิด เว้นวรรคกับไม่เว้นวรรค วิวสวยไม่แพ้คน อุ้ยตายแล้วพี่ลิน <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลือไทย ผิดเป็นครู ใช่ค่ะพี่แอนผิดเป็นครูมากเลย5คลิป <laughs> เป็นครูสอนตัวเองได้ดีมาก <laughs> 5คลิป <laughs> แล้วหนูไปนับดูนะพี่เอาจริงๆโดนไป5ใช่ไหม นับจากวันนั้นที่ลง5คลิปมานับไปอีก5คลิป ยอดวิวก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะคะพี่เอาจริงๆ แค่นี้ก็โดนเหรอคะ โดนค่ะโดน เดี๋ยวมอไซค์วิ่งผ่านแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่ฤทัย <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะ พาออกนอกสถานที่อีกวันหนึ่ง วันนี้ออกนอกสถานที่ <laughs> ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ คลิปไม่ถูกนำส่งเหรอคะ ใช่ค่ะ มันจะเปิดน้อยอ่ะ เอาจริงๆ โดนไป5คลิป แล้วก็หลังจากที่โดนน่ะ นับไปอีก5คลิป ยอดวิวไม่ขึ้นเลย ขึ้นน้อยอ่ะ ขึ้นก็ใช้เวลานานมาก กว่าแบบว่าเราจะดันช่องเราขึ้นอ่ะ ใช่ค่ะพี่อากาศร้อน ก็กลับไปหนูคิดว่าหนูคงจะสลบอ่ะ เอาจริง ก็เมื่อเช้าไปทำบุญมาค่ะ พี่ไปปล่อยหอยขมมา ตะเวนหาหอยขมทั่วตลาดเลย ตะเวนหาหอยขมทั่วตลาดเลย ถ้าไม่ลบเก็บไว้ส่วนตัวได้ไหม เก็บได้ค่ะ เก็บได้แต่ว่า เพลงละเมิดลิขสิทธิ์ก็โดน ใช่ค่ะ เรื่องเพลงอะโดนกันเยอะ แก้ด้วยการแชร์คลิปเพื่อนครับ ใช่ค่ะ ต้องให้เพื่อนแชร์ออกให้ถึงจะเปิดค่าการมองเห็นได้เยอะ อ๋อค่ะคุณรัฐ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะไปปล่อยอีก5กิโล เมื่อเช้าสวัสดีค่ะพี่ฟุ้ง <laughs> วันนี้มากลางวันนะคะพี่ ขอบคุณค่ะพี่ <chuckles> อนุโมทนาบุญค่ะ เมื่อเช้าไปปล่อยหอยขม2โล เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คิดว่าจะปล่อยอีก5โลอะค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่ฟุ้ง <chuckles> ไปไหนมาคิดถึงจังเลย <chuckles> ก็เดี๋ยวดูเวลาก่อนตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย บอกเลขเคาะใจได้ไหม บอกได้ค่ะ บอกได้ สถานตากอากาศบางปูค่ะพี่ จะรู้ได้อย่างไรคะว่าเพลงไหนโดน อ๋อ มันมีเขาขึ้นบอกเลยค่ะ เขาโชว์บอกเลยว่าโดนลิขสิทธิ์ ไม่อนุญาตให้ใช้เพลงนี้ในเชิงพาณิชย์อะไรสักอย่างอะ พี่ราตรีสวัสดีค่ะ <laughs> เข้ามากันรัวๆ <chuckles> ประมาณนั้น ไม่ คือเราแชร์คลิปเพื่อนจะได้ค่าการมองเห็นกลับมา ก็แชร์ทุกครั้งเลยที่ออก ก็แชร์ให้อะค่ะ แต่ว่าเราก็อย่างว่าแหละ เรามีคดีเก่า <chuckles> เรามีคดีอะไรของเราอยู่ไง คดีเก่าเราอะ คือยอดวิวมันจะขึ้นน้อย นี่ <chuckles> ก็คุยเรื่องคลิปค่ะพี่ พี่โดนเพลงบ่อยใช่ไหม โดนบ่อยเรื่องเพลง อ๋อ ใช่ ก็เจอของใครก็แชร์ออกให้อยู่ ก็ตอนนี้คืออย่าง5คลิปเนี่ยมันขึ้น200วิว 200กว่าวิว แต่ก่อนปกติถ้าปั้นช่องใหม่ๆอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า300 400อย่างเงี้ย แกงส้มไข่ปลาอร่อยมากเว้ยพี่ฟุ้ง <chuckles> มานั้นกันอีกดิ พามาข้างนอกอีกวันหนึ่ง ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรหรอกค่ะ คือพามาเที่ยวจริงๆ พามาแบบดูบรรยากาศข้างนอกบ้าง เดี๋ยวเนื้อหาสาระเดี๋ยวค่อยเอาวันพรุ่งนี้แล้วกัน <laughs> วันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ หลัง1 ทุ่มทุกวัน <chuckles> มาดูบรรยากาศสวยๆข้างนอกบ้าง เผาศีรษะพอละ <chuckles> เผาศีรษะพอดี <chuckles> ใช่พี่ร้อนมาก ร้อนนะข้างในเปียกหมดแล้วเนี่ยเอาจริง <chuckles> เรื่องความดำไม่ต้องห่วง มาแล้ว <chuckles> สวัสดีค่ะพี่วัดดียินดีต้อนรับนะคะ <chuckles> เป็นอยู่สถานตากอากาศบางปูแต่ว่ามัน